สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ dontink Unboxing รอบนี้อัลบั้มมาส่งไวมากนะทุกคน แล้ววันนี้เราอยู่กับวง Girl Group อันดับหนึ่งของผม วง itzy
말해봐 다 어서 다 'Cause I'm not shy. Not shy, not me. 난 다 원해 다. Not shy, not shy, not me. Give me da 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 da. Not shy, not me.
มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 เวอร์ชันครับ เปิดครบๆกันไปเลยนะวันนี้ เริ่มมาที่เวอร์ชันสีแดงแล้วกันนะครับ มีเป็นโพสต์พับหรือเปล่าโปสเตอร์พับ เป็นเนื้อเพลงนะ ดูเนื้อเพลงก่อนละกัน หน้านี้เป็นเนื้อเพลง นี่นะฮะ แล้วก็ด้านนี้เป็นรูปนะ ไปฮะไปฮะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆป้า yeji ขอให้ได้เหอะสาธุ ขอ yeji สักใบนะ โอเคเรามาลุ้นการ์ดกันนะฮะ มีใบที่มีลายเซ็นด้วยนะทุกคน แต่ว่าผมยังไม่เห็นนะ เดี๋ยวเอาอีกใบปิดไว้แล้วลุ้นแล้วกัน โอเค 1 2 3 ชึบ โอ้ chaeryeong นะ น่ารัก chaeryeong นะฮะ โคตรน่ารักเลย จะโดนตกหลายครั้งแล้วนะน้องแชร์เนี่ย นี่นะลายเซ็นนะฮะ รอบหลังๆต้องปิดไว้แล้ว อีกใบหนึ่งของบั้มนี้นะฮะ 1 2 3 ชึบ yeji ป่ะ
Nope.
โอ้ไม่ใช่ ryujin โน เนี่ย MV ที่ทำผมยาวนะตอนดูตอนเลี้ยง MV ไม่ได้สังเกตเลยนะ ทำผมยาวด้วยนะ แล้วก็คู่ lia นะครับผม lia แฟน yeji เอ้ย ชิบอีกแล้วชิบอีกแล้ว โอเค มี2ใบนะครับ1อัลบั้มนะ ผ่านไปนะครับ อัลบั้มต่อไปเปิดสีเขียวแล้วกันนะฮะ ชึบ สีเขียวนะเป็นโพสต์พับเช่นเคยนะฮะ ก็สีเขียวตามอัลบั้มนะ เป็นเนื้อเพลงเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นรูป อันนี้แบบซูมเอานะ เมื่อกี้ซูมอิน lia ยืนกลางเลย yeji ยืนขวาเหมือนเดิมอะแต่สวยเหมือนเดิม โอเค ลุ้นการ์ดกันฮะ ลุ้นใบที่มีลายเซ็นก่อนเหมือนเดิมนะ 1 2 3 ชึบ lia โอ้โห มารัวๆเมื่อกี้ได้รูปคู่ lia นะ fierce fierce นะรูปนี้ หน้าเวียงเวียงนิดนึงนะ โกรธใครมาหรือเปล่า โอเค ใบต่อไปนะฮะ อ่ะ ดูลายเซ็นก่อนนะ lia เลย ตรงๆ โห ถ้าเมื่อกี้เห็นลายเซ็นก่อนคือจบเลยนะ ใบต่อไปนะ หนึ่ง สอง สาม ชึบ โอ้ lia อีกแล้วเหรอ
Yes.
โอ้โห ใช่ด้วย <laughs> lia กับ yuna นะฮะ ดูคู่เขาจะมาคอมเลยมั้งฮะ เอาทั้งเซตเลยไหม lia ไม่ ขอ yeji หน่อย ขอ yeji ใบหนึ่งโอ้มักเน่เราโตเป็นสาวแล้วนะฮะ โอเค ผ่านไป2บั้มอย่างรวดเร็วและไม่มีหวัง บั้มสุดท้ายแล้วนะฮะ สีเหลือง โอ้ย ขอ yeji หน่อยเถอะเมื่อกี้มันเห็นแวบๆแบบไม่ใช่แน่เลยอ่ะ ไม่ใช่ โอเค ดูโปสเตอร์กันก่อนนะ เฮ้ย yeji ยืนกลางนะฮะ อัลบั้มนี้อย่าง fierce อะทุกคน สุดจริง รู้สึกหมดหวังเลยทุกคน เมื่อกี้รูปเดียวคือไม่ใช่แน่ ดูจากลายเซ็นแล้วไม่ใช่แน่นอน ขอรูปคู่ก็ได้นะ รูปคู่ขอใบหนึ่ง yeji นะ คือมันจะนกไม่ได้ทุกคน ถ้าย้อนไปดูตอนผม unboxing อัลบั้ม itzy นะ คือแบบ โอ้โห ไม่มีนกอะทุกคน โคตรคุ้ม ที่ผ่านๆมาก็แทบไม่มีนกเลยนะ มีแค่อัลบั้มเดียวของ Oh My Girl นะ อัลบั้ม Non Stop ที่สั่งไป เปิดแค่อัลบั้มเดียวไง ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ลุ้นเท่าไหร่ ไม่ได้เมนนะ มาเป็นการ์ดสีเหลือง2ใบทุกคน การ์ดลายเซ็นอะเอ้ย เดี๋ยวเอาการ์ดอื่นมาปิดก่อนแล้วกันนะ โอเค yeji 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 ใบแรกนะ หนึ่ง สอง สาม ชึบ lia ปะทรงนี้ใช่เลย โอ้โห มา2-3ใบเลยนะ 2ใบเดี่ยว รูปคู่อีก2นะ โอ้โห 4ใบ lia นะครับ ส่ง yeji มาหน่อย lia เข้าใจไหม เข้าใจไหมเนี่ย โอ้แต่รูปนี้สวยมาก สวยสวยรูปนี้สวยมาก โอเค ได้โปรดเถอะ lia ไม่ใช่ lia ไม่ใช่ โอ้ยพูดชื่อบ่อยจัด yeji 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 หนึ่งสองสามชึบ
ชึบ
เอ้ย yeji Oh my god no โอ้ Oh my god ทุกคน นึกว่าจะไม่ได้แล้วอ่ะ
Nope.
เชี่ยคนดีใจอ่ะ โอ้โห โอ้ my god สวยมาก โอ้โห มาใบสุดท้ายทุกคน เชี่ยน้ำตาจะไหลอ่ะ แบบขนลุกทั้งตัวทุกคน สุดจริงว่ะ บัมนี้สุดจริง ขอบคุณ JYP ขอบคุณดวงที่ยังสมพงษ์กับ yeji อยู่นะฮะ ดูกันอีกครั้งหัวใจจะวายนะลุ้นใบสุดท้ายกันเลยนะฮะ จบกันแล้วนะครับสำหรับ unboxing อัลบั้ม Not Shy ของวง ITZY ผลประกอบการคุ้มค่าได้เมน1ใบนะ1ใบก็ถือว่าคุ้มค่านะ เล่นมาใบสุดท้ายแล้วนะ โอ้โหหัวใจแทบวาย ลุ้นจัดโซลิอาก็โอ้โห มาเยอะเกิน รักกันจริงนะ รูปคู่รูปเดียวสำหรับใครที่ชื่นชอบนะฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ผมครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อันยอง